ที่ฝรั่งไปด้วยอ่ะ เนี่ยต่อนี่นะแบบนี้แหละ โอ้โหคนมาดู ก็ตึมหมด ที่เดอะมอลล์อ่ะ บริษัทไหนบริษัทไหนเออบริษัทไหนบริษัทไหนเต็มไปหมดที่หมาย
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ตอนนั้นมันมีรถเราคันเดียวไง
ครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สอง ที่ได้ต่อ
เออเนี่ยครั้งที่สอง ที่ซื้อมาแล้วเพิ่งต่อ
<laughs> แปดปีแล้ว แปดปีแล้วเพิ่งได้ต่อสองครั้ง นี่ยังไม่ได้ยืดบูมนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้ ต่อจิ๊บของเครนสี่ร้อยตัน ก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันครับ โอ้ โอ้ เสียดายไม่มีโดรนนะฮะถ้ามีโดรนบินขึ้นไปเนี่ยอย่างแจ่มเลย เก็บตังก่อน <laughs> เก็บตังค์ซื้อโดรนก่อน มุมนี้ก็สวยครับมุมนี้